ซ่อมรถที่ไหนดี ช่างซ่อมรถเพื่อนซี้ของผมนี่แหละหนึ่ง แม้แต่รถบรรทุกที่พังยับเยิน ในมือวิเศษของลุงช่างซ่อม จะกลายเป็นรถใหม่เอี่ยมคุณภาพเยี่ยม ครั้งนี้เข้าอู่เป็นรถหัวลาก ลุงช่างซ่อมมีวิธีซ่อมสองแบบหนึ่งคือซ่อมทันทีตรงนั้นเลยสองคือลากกลับไปที่โรงงานเพื่อซ่อมแซม ครั้งนี้ทั้งหัวรถและรถพ่วงถูกลากมาด้วยกัน เห็นได้ชัดว่ารถได้รับความเสียหายอย่างหนัก แม้แต่ส่วนเพลาหน้าของตัวรถก็หลุดออกมาแล้ว ส่วนรถพ่วงไม่สามารถลากได้ตามปกติทำได้เพียงบรรทุกกลับด้าน ช่างเฒ่ายังคงน่าเชื่อถือมาก เรียกเครนสองคันมาเพื่อขนถ่ายสินค้า หลังจากขนถ่ายลงแล้วจำเป็นต้องพลิกรถพ่วงกลับ เพื่อความสะดวกในการซ่อมแซมในภายหลัง ดูจากใกล้ๆแล้วส่วนของรถพ่วงยังค่อนข้างแข็งแรง ตัวถังรถไม่เสียหายมาก ส่วนที่เสียหายหนักที่สุดคือส่วนหัวรถ หัวรถเป็นจุดสำคัญของการซ่อมแซมในครั้งนี้ รอยชนหลักอยู่ที่ด้านซ้ายของหัวรถ ถึงแม้ว่าเปลือกนอกจะเสียรูป แต่พื้นที่ภายในห้องโดยสารไม่ถูกบีบอัด กันชนหน้าที่ยื่นออกมามีผลในการลดแรงกระแทกได้มากพอสมควร เนื่องจากหาซื้อหัวรถที่เหมาะสมไม่ได้ ช่างแก่จึงทำได้เพียงใช้วิธีดั้งเดิมในการซ่อมรถคันนี้ ขั้นแรกต้องถอดชิ้นส่วนภายนอกหัวรถออก หม้อพักน้ำและปั๊มเบรกตรงนี้ไม่เสียหาย ต่อไปถอดชิ้นส่วนภายในห้องโดยสาร แม้ว่าหัวรถจะเสียรูปทรง แต่กระบวนการรื้อถอนทั้งหมดก็ยังละเอียดถี่ถ้วนมาก พยายามเก็บรักษาอะไหล่ที่ยังใช้ได้ ภายในรถของช่างใหญ่มักจะหรูหรามาก หลังจากรื้อภายในออกแล้วก็สามารถถอดส่วนหัวรถออกได้ ใช้เครนยกไปที่พื้นที่เฉพาะเพื่อทำการซ่อมแซม ช่างใหญ่แบ่งงานอย่างละเอียดถี่ถ้วน ช่างสองคนนี้มีหน้าที่รับผิดชอบในการซ่อมแซมเปลือกภายนอกของส่วนหัวรถ จนกว่าภายในจะถูกรื้อออกจนหมดจด ช่างผู้เฒ่าก็หยิบคันเบ็ดตกปลาอันเก่าแก่ประจำตระกูลออกมา ใช้คันเบ็ดเพื่อดึงแผ่นเหล็กที่เสียรูปทรงกลับมา พื้นที่ทำงานของลุงช่างคือแท่นซ่อม เมื่อยึดหัวรถไว้บนแท่นซ่อมแล้วลุงช่างก็สามารถทำงานได้สะดวก จากนั้นใช้ค้ำยันเพื่อรองรับเสาเอด้านขวา เพราะเสาเอด้านซ้ายหายไปทำให้หัวรถเอียงเล็กน้อย ตรงนี้ต้องใช้ปืนพ่นความร้อน ใช้เทคนิคนี้ในการซ่อมแซมส่วนหัวของรถ ด้านซ้ายก็ใช้วิธีเดียวกันในการค้ำยัน จากนั้นใช้ปืนความร้อนเป่าบริเวณที่บุบ พร้อมกับใช้ค้อนขนาดเล็กช่วยเคาะ เบื้องต้นได้ปรับโครงสร้างเฟรมแล้ว ต่อไปช่างจะใช้เครนดึงเพื่อยึดส่วนล่างของหัวรถให้สมบูรณ์ เหตุผลที่ทำเช่นนี้คือเพื่อปรับระดับความสูงของหัวรถ ใช้ค้ำยันเพื่อรองรับส่วนบน จากนั้นก็เคาะตรงส่วนที่เสียรูปทรงอีกครั้ง เนื่องจากตำแหน่งด้านซ้ายเสียรูปทรงอย่างรุนแรง ต้องถอดแผ่นเหล็กด้านในออกก่อน แล้วค่อยๆเคาะเพื่อคืนสภาพ ต่อไปก็เชื่อมรอยที่หัก งานซ่อมแซมนี้ต้องใช้เวลามาก หากไม่มีความอดทนเพียงพอก็ไม่สามารถทำงานนี้ให้สำเร็จได้ โครงด้านหน้าซ้ายถูกชนจนแหลก ตรงนี้เชื่อมคันขวางเข้าไปโดยตรงเลยครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงของส่วนหัวรถครับ เสาเอด้านซ้ายก็ได้รับการซ่อมแซมด้วยวิธีการเชื่อมครับ ต่อไปก็ประกอบประตูรถเข้าไปครับ ประตูรถเก่ามันเสียหายไปแล้ว ตรงนี้หาชิ้นส่วนที่ถอดออกมาที่คล้ายกันได้ครับ ใส่เข้าไปขนาดเกือบจะเท่ากันเลยครับ ตำแหน่งด้านซ้ายคือจุดที่ชนครับ พื้นรถด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารก็ถูกช่างตัดออกไปแล้ว มันเสียรูปอย่างรุนแรงเกินไปการเชื่อมก็ช่วยอะไรไม่ได้ทำได้แค่เชื่อมแผ่นเหล็กแผ่นใหม่เข้าไปแทน ผลลัพธ์หลังจากการเชื่อมออกมาดีมาก มองเผินๆแทบจะไม่ต่างอะไรจากรถเดิมๆเลย ตอนนี้ส่วนเชื่อมต่อของเสาเอยังขาดไปช่วงหนึ่ง แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆนี้ไม่ได้ทำให้ช่างแก่ต้องลำบากใจ ช่างเชื่อมเหล็กท่อนหนึ่งเข้าที่มุมโดยตรง วิธีซ่อมแบบนี้จะน่าเชื่อถือหรือไม่ไม่สำคัญ แค่ซ่อมได้ก็ดีมากแล้ว ต่อไปช่างจะใช้ค้อนเล็กๆปรับแต่งให้ละเอียดเคาะกลับทุกจุดที่ขรุขระ แน่นอนว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือการติดตั้งกระจกบังลม ฝีมือการเคาะตัวถังของช่างจะดีหรือไม่ ต้องดูว่าสามารถติดตั้งกระจกบังลมได้หรือไม่ ถึงขั้นตอนนี้งานเคาะตัวถังส่วนหัวรถก็เสร็จสมบูรณ์ ประกอบส่วนหัวรถเข้ากับโครงรถ จะเห็นได้ว่าโครงรถก็ได้รับการซ่อมแซมทั้งหมดแล้ว ต่อไปใส่พวงมาลัยเข้าไป ติดตั้งแกนพวงมาลัย ตัวถังรถเต็มไปด้วยรอยเชื่อม ต้องใช้เครื่องเจียนเพื่อทำให้รอยเชื่อมเรียบ ช่างกำลังใส่ยางขอบกระจกแต่พบว่าใส่ไม่ได้ ทำได้แค่ถอดกระจกออก ใช้ไม้ค้ำยันเพื่อปรับความสูงของหลังคารถ ต่อไปติดตั้งคานขวางเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับหลังคารถ นี่คือห้องพักด้านหลังหัวรถที่กำลังถูกยกขึ้น อันนี้ปกติแล้วจะเป็นลุงช่างรุ่นเก่าที่ดัดแปลงเอง ติดตั้งไว้ด้านหลังหัวรถเวลาคนขับเหนื่อยก็สามารถพักผ่อนได้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์การซ่อมแซมที่เหมือนจริง สิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยคือการใช้ผงโป๊ในการเติมเต็ม หลังจากผงโป๊แห้งแล้วใช้กระดาษทรายในการขัด รับรองได้ว่าสามารถขัดโป๊ให้เป็นรูปทรงเหมือนรถเดิมได้ ช่างสี่คนช่วยกันขัด ถ้าใช้แรงงานคนเยอะขนาดนี้ในประเทศต้องจ่ายค่าแรงเท่าไหร่กันนะ นี่คือเครื่องอัดอากาศที่ใช้น้ำมันเบนซิน ที่บ้านลุงช่างคนนี้ไฟดับบ่อย ใช้เครื่องยนต์เบนซินจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ จุดประสงค์ของการสตาร์ทเครื่องอัดอากาศคือเพื่อพ่นสีลงบนตัวรถ นี่เป็นแค่สีรองพื้น วิธีซ่อมรถของช่างรุ่นเก่าค่อนข้างแปลก หลังจากสีแห้งพวกเขาก็จะทาสีโป๊ชั้นที่สองทับลงไปอีก เหมือนกับเสื้อผ้าหน้าหนาวที่ต้องใส่หลายๆ ชั้น สุดท้ายก็พ่นสีรถธรรมดาลงไปอีกชั้น เพราะว่าชั้นพื้นฐานทำได้ค่อนข้างแข็งแรง หลังจากพ่นสีแล้วผลลัพธ์ออกมาสวยมาก ช่างรุ่นเก่าตั้งใจมากในการวาดภาพลงบนตัวรถ ตัวรถที่ไม่ได้วาดภาพไม่ใช่สไตล์ของพวกเขา ได้ยินมาว่ารถที่ไม่ได้เพ้นท์จะไม่ได้รับออเดอร์ ไม่ใช่ว่าคนขับรถบรรทุกชอบอะไรที่ฉูดฉาด แต่ลูกค้าจะรับเฉพาะรถบรรทุกที่ตกแต่งแล้ว เหมือนกับที่เราใส่สูทผูกเนคไทเป็นชุดทำงาน ภาพวาดของช่างแก่ๆก็เหมือนชุดทำงานของรถบรรทุก ที่เกินไปกว่านั้นคือพวกเขายังวาดวงใหญ่ๆบนกระจกอีก การเพ้นท์ลายหน้ากากขนาดใหญ่อย่างนั้นจะบดบังทัศนวิสัยของคนขับอย่างแน่นอน สงสัยอย่างมากว่าอุบัติเหตุรถเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตกแต่งที่ไม่ได้มาตรฐาน ด้านหลังห้องคนขับติดตั้งเบาะไม้ยาวไว้ เป็นของเจ้าของรถคนเก่านำมาด้วยต้องติดตั้งให้เขา เบาะคนขับได้รับการตกแต่งใหม่แล้ว ทำเบาะหนังหุ้มใหม่ทั้งหมด ดูหรูหรามาก รถคันนี้ซ่อมเสร็จเร็วมาก สไตล์ด้านหน้ารถเกือบจะเหมือนกับรถต้นแบบ แค่รายละเอียดของภาพวาดเด่นชัดขึ้น ด้วยเครื่องประดับที่ซับซ้อนแบบนี้ฉันเคยเห็นแต่บนหมวกของนักแสดงละครเวที สำหรับคุณลุงช่างคนนี้ชีวิตไม่ว่าที่ไหนก็คือเวทีละคร